กินนั่งกินกับมือ
เอาน้ำเอาเอาน้ำเอาเบ้หน่อยบอก
เดี๋ยวอย่าเลย
นี่นะครับน้องคนป่าเขาคงจะหิวมากเลยน้องหลง
เปิดน้ำให้เขา
เปิดเปิดน้ำให้เขา เนี่ยเราก็กินกับมือเลยนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนเห็นไหมครับ ถ้าแล้วเหมือนเขาจะหิวมากเลยนะครับ ดีที่เรามาก่อนนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนน้องคนป่าเนี่ยตอนเนี้ยเหมือนกับมีไข้ด้วยนะครับ
อร่อยนะ กินน้ำด้วยนะ
กินน้ำได้เขากินน้ำ เหมือนเขาหิวข้าวมากเลยนะพี่เอฟซีทุกคน
ใช่ทุกคน เขาหิวข้าวมากเลยนะเขากินข้าวแบบมุมม้ามเลยนะ
ใช่
นี่
เขาต้องขอโทษพี่ เอฟ ซี ไม่ได้เอาช้อนมานะครับผมลืมจริงๆนะครับ
ใช่ แม่ค้าเขาน่าจะลืมใส่ให้
เลยต้องจำเป็นต้องให้เขากินกับมือนะครับเพราะ
ใช่แล้วครับ
ตอนเนี้ย เราก็ไม่รู้ว่า โจรป่าได้มาทำร้ายเขาหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ทุกคนดูเขากินมุมม้ามมากเลยอะ เขากินไม่ใส่กับบอทอ
หิวมาก โอมเลยนะครับดูอาการด้วยครับหน้าตาสมมาก เหมือนจะเป็นไข้ด้วยนะครับ
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าผมมานะครับผมจะได้เอายากันยุงแล้วก็ยาพาราหรือว่า เอายาพวกมาให้เขาเขาเก็บไว้ให้เขากินนะครับ นี่เขากิน
คู่นี้ที่ก็กราบสวัสดีพี่พี่ป้านาอา พี เอฟ ซี ทุกคนกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องวินคนเล่นกับผีนะคนดู และวันนี้ผมก็จะพาไปหามนุษย์ป่าที่ ข้างนะไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมเหมือนที่พี่ผมดูคลิปพี่ดูพี่เชนนะ แบบเหมือนโจรป่าเนี่ยไปทำร้ายเหมือน มากันสองคนนะผมก็ไม่รู้นะ ผมก็เลยแบบลองมาดูบ้างนะไม่รู้ว่าจะเจอไหมวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะผมพาพี่เชนมาครับ
ก็ ก็ครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะไปหาน้องคนป่ากันนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มาตัวเปล่านะครับ
ใช่
ที่ผมมาคลิปที่แล้วเนี่ย พี เอฟ ซี บอกว่ามาหาน้องคนป่าแล้วทำไมซื้อแต่ขนมไม่เอาข้าวมาให้เขากินมั่งซึ่งวันนี้นะครับ พี เอฟ ซี ทุกคนวันนี้ผมก็ได้ซื้อข้าว ผัดลูกชิ้นกับ ไข่เยี่ยวม้าแล้วก็มีน้ำกับนมด้วยนะครับนี่นะครับ พี เอฟ ซี บอกบอกว่าทำไมไปหาน้องคนป่าแล้วทำไมไม่เอาข้าวไปให้เขากินนะครับซึ่งวันนี้ผมเอามาให้ตามสัญญาที่ พี เอฟซีขอนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะเจอน้องคนป่าหรือไม่เจอเราก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ใช่ครับ
พี เอฟ ซี เพราะตอนนี้ มันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับและฝนก็ตกหนักมากเลยผมก็เป็นห่วงน้องคนป่ามากกลัวจะเป็นไข้นะครับเพราะเขาเรียกที่ว่า
ใช่ ใช่พี่
ไข้ป่าหรือว่าไข้มาลาเรียนะครับเพราะที่บ้านผมเนี่ยมันเป็นป่าลึกนะครับและตอนนี้ยุงฝนมันตกเนี่ยทำให้ยุงมันเยอะด้วยนะครับ
ใช่
พี เอฟ ซี ทุกคนซึ่งในวันนี้เราก็ไม่ได้มากันแค่สองคนนะครับซึ่งเรามากับน้องหลงครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
ครับ
ซึ่งน้องหลงกับน้องน้องวินเนี่ยเขาก็เพิ่งเลิกเรียนมานะครับเพราะผมได้ไปคุยกับน้องวินกับน้องหลงว่าเราจะไปเที่ยวหาน้องคนป่านะซึ่งน้องน้องหลงกับน้องวินก็คิดถึงน้องคนป่าเหมือนกันนะครับพี่
ใช่พี่
เอฟ ซี ทุกคน
ใช่
ได้เข้ามาดูคลิปน้องวินที่คลิปที่ผ่านมานะครับเขาจะมาเที่ยวหาน้องคนป่าบ่อยๆนะครับเราก็เอาแต่ขนมมาใช่ไหม
ใช่พี่
วันนี้เราก็ได้เอาข้าวมาให้เขากินมั่งเพื่อเขาจะได้อยู่ท้องนะครับเพราะ เรามาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะเจอเขาหรือเปล่าเพราะช่วงนี้หน้าฝน และตอนเนี้ย ฝนมันก็จะตกอยู่แล้วนะครับพี่ เอฟ ซี ยังไงถ้าไม่เสียเวลาเราไปหาน้องคนป่ากันเลยไหม
ใช่ก็อย่าลืมไปกดติดตามพี่เชนด้วยนะครับ
ครับผม
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจะไปกันไหมพี่เชนไปไปเลยครับผม
ไปนะครับไป ซึ่ง
ตอนนี้
ตอนนี้นะครับผมกับน้องวินแล้วก็น้องหลงก็จะไปหาน้องคนป่านะครับ
ผมก็ได้ ใช่พี่
ตอนนี้นะครับบรรยากาศตอนนี้ก็ฝนเหมือน
ตอนนี้ก็ฝนเริ่มตกแล้วนะผมก็ได้มาประมาณตอนนี้ก็สี่โมงกว่าเลยนะ
ตั้งเท้ามาแล้วนะครับพี่ทุกคน เราก็ไม่รู้ว่าเราเจอน้องคนป่าหรือไม่เจอก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะตอนนี้
ไม่ไม่รู้ว่าจะเจอไหมนี่ก็เกือบ
ที่ผมเจอเนี่ยบางทีน้องคนป่าอาจจะหลบไปที่อื่นก็ได้นะครับเพราะ
จะสี่โมง ที่สี่โมงก็จะห้าโมงแล้วนะ
ถ้า
ไม่รู้ว่าจะเจอไหมเนาะ
ถ้าเรามีโอกาสดีเราคงจะได้เจอนะเพราะตอนนี้มันก็ประมาณสี่โมงครึ่งมันยังไม่ไม่มืดนะครับเราก็อยากจะเจอน้องคนป่านะครับเพราะเราก็ไม่ได้มาหาเขาหลายวันเนี่ยผมไม่รู้ว่า
ใช่เนี่ย สี่โมงกว่านะดู ใช่เราไม่ได้หาข้าวอะไรกันมาก
อาการน้องเขาดีขึ้นยังนะครับตั้งแต่ที่โดนโจรป่าทำร้ายนะครับที่ผมเอายาให้เอากินงวดแล้วไม่รู้เขาจะดีขึ้นยังผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เนอะเหมือน ผมไม่ได้มาหาเขาเกือบเกือบอาทิตย์ละ
บรรยากาศเยอะมากครับตอนนี้นะครับพี่ทุกคน
ผมก็ดูคนดู ขนาดจะฝนตกนะเนี่ยพี่ ฝนตกนี่คือยุงเยอะมากเลยนะพี่ยุงเยอะมากเลย
แล้วถ้าฝนตกนี่ก็ยุ่งโทรศัพท์นี่โทรศัพท์นี่
ใช่ มันมันเริ่มจะอันนี้ละ เริ่มยุงเริ่มจะเข้าหน้าฝนแล้วไหมพี่พี่เชน
เข้าหน้าฝนเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ย
ใช่
กับไม่ว่าผมหรือว่าอาจารย์ดูหรือว่าน้องวินหรือว่าน้องนันหรือว่าน้องวันเนี่ยเรามีโอกาสได้เราจะมาทำแค่เขาหรือว่าเพิงพักให้เขาอยู่อาศัย
ใช่ เดี๋ยวพวกเราจะมาทำแค่เขานะ
เพราะตอนเนี้ยเป็นหน้าฝนครับผมสงสารเขามากเลยนะที่ที่ผม
ถ้าแบบมันหนักจริงๆอ่ะ ใช่
เห็นใจเขานะครับเขาอยู่ตัวคนเดียวเขาไม่รู้ไปทำอะไรทำอะไรกินกัน ไม่รู้วันวันจะได้กินข้าวกินปลาหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะผมก็เป็นห่วงเขามากเลย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากจะพาเขามาอยู่บ้านผมนะครับแต่น้องคนป่าว่าไม่อยากไม่ไม่อยากมานะครับน้องคนป่าไม่รู้เป็นเพ่ออะไรนะครับหรือว่าเขาชินอยู่กับในป่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน ตอนนี้น้องหลงก็รอผมอยู่
ไม่รู้ว่าจะเจอไหมพี่เชน
ใช่เพราะตอนเนี้ยฝนมันก็จะตกแล้วด้วยอ่ะ
ใช่
ไม่รู้ว่ามันกลัวน้องคนป่าจะหนีไปหลบที่อื่นนะดิ
ใช่พี่ฝนมันตกหนักมาก
แล้วโจรป่ามันก็เยอะด้วยน้องวินตอนเนี้ย
ใช่พี่ เหมือนที่ผมดูคลิปพี่เลยอะ
ใช่
ผมไม่ได้มาวันนั้นนะผมไปเรียนไงพี่ <coughs> ทุกคนก็อย่าลืมไปกดติดตามพี่เชนด้วยนะ
เพิ่งมาก็พี่เชนบ้าพี่เชน
ใช่ที่เรามากันสองคนกันน้องหลงที่เราต้องอุ้มมา
แต่ มันมันมันกินเหล้าเลย
อืมมีโจรป่าสองคนกินเหล้าด้วยนะครับพี่
โดนตีไปทีนึงอ่ะมันซัดหลังเอา
ใช่ ผมไม่ได้มานะวันนั้น ผมไปโรงเรียนนะ ไม่รู้ว่าจะเจอน้องคนป่าไหม
ไม่รู้ว่าจะเจอไม่เจอผมไม่ทราบนะครับพี่ทุกคน
ถ้าเจอก็ดีนะคนนี้ เพราะเราก็ไม่ได้มาหาเขาก็ ผมไม่ได้มาหาเขาแบบนานมากนะพี่เชนก็ได้มานะ ผมไม่ได้มากับพี่เชน คนดูดิฝนเริ่มจะตกแล้ว ทุกคนเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับพี่เชนนะ ตอนนี้พี่เชนพี่เชนก็ยังไม่มีรายได้ ผมก็ยังไม่มีรายได้ที่จะซื้ออะไรมากมาย น้องคนป่านะ ผู้ติดตามผมก็จะสามพันซับละ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะที่แบบช่วยกันกดติดตามให้ผมนะขอบคุณจริงๆครับ ก็เหลืออีกนิดเดียวก็จะถึงสามพันละ ช่วยผมกดหน่อยนะ นี่ผมก็ให้น้องหลงเลยนะ ผมดูบรรยากาศอยู่ บรรยากาศยามเย็นนะ คือฝนไม่คือฝนจะตกเลยอะ ฝนนี่คือจะจ้องจะตกอย่างเดียวเมื่อคืนก็ตกทั้งคืนนะ
ฝนจะตกแล้ว
ใช่แล้วก็ยุงเยอะมาก พวกผมนอนกันอะยุงเยอะมากเลย ตาสันน้อง น้องหลงเรียกกัน
โอ้ยน้องน้องหลงเออพวกโจรพวกโจรป่าได้ยินทำไม
ใช่พี่ น้องเดี๋ยวโจรป่าได้ยินนะ เดี๋ยวมันลงมาทำร้าย เราไม่รู้ว่าเราจะเจอไหมพี่เชน
ใช่ดิ
กลัวเขาแบบไปหลบที่อื่นไงพี่
ใช่
แล้วแบบ
เพราะตอนนี้โจรป่ามันตั้งแต่โจรป่ามันทำร้ายเนี่ยน้องคนป่าเนี่ยเหมือนกับว่าเขากลัวนะครับ
ใช่กลัวมากเลย นี่ผมให้พี่เชน
น้องหลงรอพี่ด้วย
นำหน้านะ
หรือไอเซ่หมูกันหมด
คือผมก็เพิ่งเลิกเรียนมาเลยนะพี่เชนก็ได้พาแบบพามาเลยนะ
ตอนนี้ต้อง ยืนยัง มาที่
แล้วผมก็ได้มากับน้องหลงผมกับน้องหลงนี่ไปโรงเรียนด้วยกันนะ
ต้องมาไม่รู้นะ
กล้ามาปุ๊บพี่เชนบอกไปเที่ยวกันไหมไปหาน้องคนบ้านนะผมก็เลยมานะ
นี่มันเขาอยู่มั้ย
อยู่ไหม
อยู่ไหมอะ
ไม่อยู่ไม่ได้
เจอไหม
<coughs> ทุกคนเหมือนน้องหลงบอกเห็นแวบๆนะ
เจอหรือเปล่าหรือว่าโจรป่าหรือเปล่าไปดูดิใกล้ดิไม่แน่ใจ
ไม่รู้ว่าจะเจอไหมคุณดู ทุกคนในกล้องนี้คือแบบอะดูสว่างนะแต่จุดอันนี้เนี่ยมืดเลยนะคุณดู <coughs>
ไม่เข้านอน
ไปดูดิ
เฮ้ย
ฝนหนาวหรือเปล่า
ไปดิ
น้องหลง
ไม่สบายไหมพี่
ไม่สบายหรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ถือดิถือถือ
โอ้ยยิงไปเขาตายเลยไปดูเลือดโอ้โห
เฮ้ย ฮัลโหลคุณป้า
บ้า
น้องคนป้าคนป้า
คุณป้า
ป้าไม่สบายเปล่า โอ้ยตัวร้อนจีนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนนี่นะครับ
นี่
เอาน้องหลงถือกล้องให้พี่ดิ เดี๋ยวพี่จะพาไปที่ข้างห้วยดีกว่าตอนนี้ยุงมันเยอะนะครับพี่
มาพี่
เอฟ ซี ทุกคน
พี่จะกล้องให้พี่
เออ ไปน้องคนป้าไปไปข้างห้วยกันไป ไป ไปประคองน้องหลงประคอง มาเร็วเร็วขึ้นขึ้นขึ้นหลังพี่เร็ว
อืม
มา
ลองพี่
มา
พี่ลองพี่เชน
ขึ้นขึ้น ขึ้น เหมือนอาการร้อนอาการเนี่ยเหมือนกับเขาเป็นไข้นะครับพี่
ใช่
เอฟ ซี ทุกคน ไป เร็ว เร็วเร็วเร็ว เราพาไปที่หายาให้เขากิน
คนตอนพี่เชนก็ได้ให้ น้องคนปาก ขึ้นหลังนะเหมือนเขาจะเดินไม่ไหวนะคุณดู
ใช่อาการแย่เลยเนี่ยหนาวด้วยตัวตัวเย็นมากเลยเนี่ย
ใช่อาการแย่มากเลยคุณดู
ตัวทั้งเย็นทั้งร้อน ไม่สบายหรอไม่รู้มันกันพี่ เอฟ ซี ทุกคน
ทุกคนถ้ากล้องดิ้นก็ขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ
ไม่สบายแน่เลย หนาว น้องวินเร็ว
ครับโอเคพี่
ไม่สบายอ่ะ
งั้นก็นั่งพักกินข้าวกินน้ำกันนะ
เฮ้ยกินข้าวนะครับเดี๋ยว
คน
น้องวินน้องน้องน้องลองเอาข้าวให้เขากินดิ เร็ว
เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องกันนะพี่ ขอตั้งกล้องกันนะ
แต่ข้าวให้น้องคนป้ากินนะ
ไม่ใช่กับหมอเรา
ช้อนมีไหมพี่
ช้อนไม่มี
ฮะ
ลืมเอาช้อนมาแม่ค้าลืมมาเอาช้อนให้
นั่งกินกับมือ
เอาน้ำเอาเอาน้ำ เอาเบ้เลยบอก
นี่นะครับน้องคนป่าของคนที่หิวมากเลยน้องโล
เปิดน้ำ
เปิดเปิดน้ำให้เขา เนี่ยเราก็กินกับมือเลยนะครับพี่พี่ทุกคน เห็นไหมครับ ถ้าแล้วเหมือนเขาจะหิวมากเลยนะ ดีที่เรามาก่อนนะครับพี่พี่ทุกคนน้องคนป่าเนี่ยตอนเนี้ยเหมือนกับมีไข้ด้วยนะครับ
อร่อยนะ กินน้ำเลยนะ
กินน้ำได้เขากินน้ำ นี่เขาหิวข้าวมากเลยนะพี่พี่ทุกคน
ใช่ทุกคน เขาหิวข้าวมากเลยนะเขากินข้าวแบบมุมม้ามเลยนะ
ใช่
นี่
เขาต้องขอโทษพี่พีไม่ได้เอาช้อนมานะครับผมลืมจริงๆนะครับ
ใช่ แม่ค้าเขาน่าจะลืมใส่ให้
เลยต้องจำเป็นต้องให้เขากินกับมือนะครับเพราะ
ใช่แล้วครับ
ตอนเนี้ย เราก็ไม่รู้ว่า โจรป่าได้มาทำร้ายเขาหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ทุกคนดูเขากินมุมม้ามมากเลยอะ ก็ยังไม่ใส่กับบอทอ
หิวมาก ผมเลยนะครับดูอาการด้วยครับหน้าตาสมมาก เหมือนจะเป็นไข้ด้วยครับ
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าผมมานะผมจะได้เอายากันยุงแล้วก็ยาพาราหรือว่า เอายาพวกมาให้เขาเขาเก็บไว้ให้เขากินนะครับ กินให้เขากิน
คู่นี้ที่ที่ดี
โจมีโทษโทษ
ผมว่าจะเขากินข้าวเสร็จเขาน่าจะมีแรงนะพี่
ใช่เพราะตอนนี้เหนือผมหนาวมากเลย
ใช่
เดี๋ยวผมจะเสียสละเก็บเสื้อไว้ให้เขา เดี๋ยวให้มันใส่ให้น้องคนป่าใส่เสื้อนะครับ
ใช่พี่
เพราะดูว่าคนหนาวมากเลยนะพี่พี่ทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะเสียสละถอดเสื้อผมเอาให้น้องคนป่าเลยดีกว่าให้เขาใส่ไว้ดีกว่าเนาะ
พี่พี่
โอเคไหม
พี่พี่เราไม่เอาเสื้อผ้ามานะ
เพราะตอนนี้ ใช่
พี่เชนเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเอาเลยให้เสื้อนะ เดี๋ยวผมว่าผมก็เดี๋ยวเอาหมวกให้เขาใส่อ่ะ เดี๋ยวไว้ป้องกันแดด
เดี๋ยวลองเรียกลงไปให้เขาใส่ดู
อ่ะ
ก็เรียกใบเตย
เดี๋ยวอันนี้ใส่ไว้นะ
ลองต้องปรับใหญ่ๆหัวเขาเริ่ม
ชอบหรือเปล่าเขาชอบหรือเปล่าแต่ผมไม่ชอบหรอกมั้ง ไปตีคนไปตีคน
เอาไว้
เรียกบัวเขา มันก็ดีป่ะ
อ๋อ
เขาชอบอยู่นะ
ชอบไหม
เอาไว้กันฝนไงพี่
อืม
ผมปัก
ปักปักปักให้เขาด้วย
หัว
ไป น้องวินเอาพี่ทบเสื้อเอาให้มันใส่ให้ให้ให้เขาใส่เสื้อเลยดีกว่า
พี่
ไม่จริงเขาไม่เจ็บเราก็
ไม่คุมข้างหลังเขาเขาหนาวมากเลยตอนเนี้ยเอาไปคุมให้เขาไป คือคุมไม่ก่อนนะ อันนี้เขาอาการหนักหนาวมากเนี่ยพี่ผมก็เลยต้องเก็บเสื้อให้น้องคนป่าครับเดี๋ยวผมก็จะกลับนะครับ
ยุงก็เยอะมากพี่
ยุงก็เยอะด้วยอ่ะ
ให้
ทุกคนเดี๋ยวรอดูอาการเขากินข้าวเสร็จก่อนนะ คนพี่เชนก็ได้เสียสละเสื้อนะผมก็ได้เสียสละหมวกให้เขา หมวกก็กันได้หลายอย่างนะกันฝนนะ
หนูมี
ตอนนี้น้องคนป่าก็หิวมากเลยนะ ยุงก็กัดด้วย
ยุงเยอะมากเลยพี่
ยากันยุงที่ผมให้ไปงวดที่แล้วที่ผมเอากองยามให้คือว่าโจรป่าเขามาเอาไปหมดเลยนะครับโจรป่ามามาทำร้ายเขาด้วยแล้วก็เอากองยุกองยาวเขาไปหมดเลยนะพี่พี่คน
ไอ้โจรป่าพวกนี้มันมันนิสัยไม่ดีจริงๆพี่
ใช่
มันเจออะไรมันขโมยหมดเลยนะ
ขโมยหมดเลยโจรป่าเนี่ย
ใช่โจรป่านี่มันโหดเอามันเร็วกว่าโจรเอ่อนายพรานอีกนะ
ใช่
นายพรานนี่มันแค่ทำร้ายแต่มันไม่เอาของกลับไปนะ แต่โจรป่าเนี่ยมันขโมยทุกอย่างเลยนะ
ก็ชื่อมันโจรนะ
เหมือน ใช่เหมือนกล่องยาที่พี่เชนเอามาให้ก็เขาเอาไปใช่ไหมพี่
ใช่
ไอ้วันนั้นเนี่ยที่เราวิ่งก็ไปเอาอะไรนะ
ยา
ยาเข้า
แล้วก็เอายามาเพิ่มให้เขาด้วยเขาก็โดนโดนโจรป่าเอาไปหมดเลย
เดี๋ยวให้เขาเก็บนกบนยอดไม้
โยนยอดไม้ใช่
อยากถ้าอยากได้ก็ขึ้นไปเอาเอง
อืม ป้าเขาหิวเหมือนกับจะนอนแล้วด้วยครับ
เขากินหมดแล้วนะพี่ เขากินหมดแล้วนะพี่
หนาวเขาหนาว
กินน้ำกินน้ำก่อนกินน้ำกินนมก่อน อืม อืม แต่คนในกล้องเนี่ยอาจจะสว่างนะแต่อันนี้ก็มืดแล้วนะฝนก็เริ่มจะตกแล้วนะปล่อยแล้ว
ใช่
ฝนเริ่มปล่อยแล้ว เดี๋ยวเรานั่งดูสักอาการอาการเขาสักพักนะพี่เชนเนาะ
ดู ใช่เดี๋ยวก็ต้องกลับแล้ว
ใช่
แบบฝนเยอะไม่ได้
เพราะตอนนี้ก็ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
กี่โมงละ
หกอุ้ยห้าโมงกว่าพี่จะหกโมงแล้ว
เดี๋ยวต้องเราก็ต้องไปส่งน้องคนป่าเนาะ เอ้ยส่งน้องคนป่านะครับพูดผิด ต้องขอโทษครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งน้องคนป่านะครับ ท่าทางน่าจะดีขึ้นมากเลยนะครับ กินข้าวกินข้าวเสร็จกินอะไรนะ
อืมเขาหิวจริงไหม
จริงพี่
กอกกอกกอก
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะเอาลำโพงมาเปิดให้เขาฟังเพลงเขาฟังเลย
เหมือนตอนนั้นครูเขาแบบ
ใช่ดีใจ
อืมพี่
ใช่เหรอเขาชอบเพลงเหรอ
มากพี่
จริงเขาชอบมากเลยพี่
ใช่พี่ เขาก็โดด
อืม
คือผมไม่อยากนึกภาพนะ
คือแบบเขาชอบเต้นมาก
ใช่
อืม
ได้ยินไม่นานเนี่ยสิสินค้าราคาถูกมาบ้านเขาเดี๋ยวเขาได้ยินเพลงนะโหเขาก็โดดใช่ไหม
จริงพี่
เขาก็โดด
รอบที่แล้วคือเขาแบบผมกั้นหัวเราะไม่อยู่จริงๆนะ
อืม
คือแบบ
โหเขาชอบเต้นมาก
เขาดีใจมาก
หนาวนะครับ เดี๋ยว น้องวิน
เอ้ย
เดี๋ยวต้องให้เขานอนตรงนี้แหละตอนนี้เพราะใช่ไหม
จริงพี่ ใช่พี่ เพราะเนี่ยมันก็กลับไม่ทันแล้วมันก็มืดอะ
ใช่มันมืดนะเราจะไปส่งเขาก็
แล้วก็มันก็
อืม
จะเริ่มมืดเลยไงพี่เราไม่ได้เอาไฟฉายอะไรมาด้วยไงพี่
ใช่
แบตเตอรี่ก็เริ่มหมดละ
อ่ะน้องวินประคองประคองน้องคนป่าไปอยู่นู่นเลย
โอเคพี่
ไปประคองน้องมา
เขาบอกเขาขอพักก่อน
มีไก่ด้วย แล้วก็เหมือนกับเขาจะหนาวมากนะพี่ทุกคน แต่เขาน่าจะมีเริ่มมีแรงขึ้นท้องมานะครับหลังจากที่ผมได้เอาข้าวมาให้กิน
เขาเป็นหวัดด้วย
อ่า
หืมฝนตกอะพี่
คุณตัวใช่ น้องคนป่า
ทวนฝนก็ตกอะ
ฝนเริ่มตกแล้วครับ นี่นะน้องคนป่าเหมือนกับว่าเดี๋ยวผมจะให้เขานอนบริเวณนี้ก่อนนะครับเพราะอยู่ขึ้นไปข้างบนยุงมันเยอะเลยนะครับ นี่ครับ
ทุกคนเดี๋ยวให้เขานอนตรงนี้ก่อนนะ
นี่ครับดูครับเหมือนเขาหนาวมากนะพี่ทุกคนนี่นะ
เพราะตอนนี้ก็
ผมก็สงสารเขามากเลยผมก็ไม่รู้จะทำยังไงทำวิธียังไงเขาก็ไม่ยอม
เดี๋ยวพี่ รอบหน้าเดี๋ยวเราเอาเปย์ให้ไหมให้เขาไหม
โอ้โหไปหมดแล้ว
เปที่อาจารย์ดูมาให้
เปย์หมดเลยเหรอ
ไปไปหมดแล้ว
เปที่อาจารย์ดูมาให้ก็โดนโดนป่าขโมยไปแล้ว
เออจริงถ้าเรามาให้เดี๋ยวโจรป่าก็ขโมยอีกนะ
ใช่
เราไม่กล้าเอาอะไรมาให้นะ
ต้องไปผูกนู่นเลยบนยอดไม้
จริงพี่
เอาอย่างนี้ดีกว่าน้องหลง ตอนนี้นะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มจะตกครับอากาศก็เริ่มมืดเดี๋ยวผมจะมาเยี่ยมน้องคนป่าเพียงแค่นี้เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับก่อนนะครับเดี๋ยว
ใช่พี่เดี๋ยวเราต้องขอ
ถ้าผมมาวันหลังเดี๋ยวผมจะหาพายุพยางมาให้น้องคนป่านะครับใช่ไหม
ใช่พี่ เราไม่กล้าเอาอะไรมาเยอะนะเพราะเดี๋ยวโจรป่ามันจะมาขโมยนะ
ใช่ ไปบอกลาน้องคนป่าก่อนไปน้องหลง
เรา
กลับมานะ
กลับมานะ
นะเกี่ยว
กลับมานะกิโล
กลับแล้วนะ
บาย
บ๊ายบาย
บาย
อะไรนะ
กลับมานะ
เดี๋ยวดีดู
ไปพี่ฮัลโหลคนบ้ากลับไปเด้อ
เดี๋ยวผมกับน้องวินแล้วก็ น้องหลงก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับไปนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน
ไป คนเดี๋ยวผม
ฝนก็เริ่มจะตกแล้วด้วยครับ
จะผมเริ่มจะตกแล้ว เราต้องขอตัวกลับก่อนนะ
ใช่ตอนนี้ก็ฝนมันก็เริ่มตก
คนดูฝนดิ
ฝนมันจะตกแล้วนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนก็เราก็ไม่รู้ว่า เราก็คงต้องปล่อยน้องคนป่าให้นอนที่นี่ก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังถ้าผมมาผม
ใช่
เอา
เดี๋ยววันหน้านะ
รู้ไปอย่างเดียวว่าที่ผมไม่ทำได้ทุกอย่าง
เดี๋ยวผมจะเอา เหมือน อะไรสักอย่างมาให้นะเพราะ
แต่ตอนนี้เราก็เป็นห่วงมาก
เราก็ไม่กล้าเอาอะไรมาเยอะนะ เพราะเดี๋ยวโจรป่ามันก็มาเอาอีกนะ
เป็นน้องคนที่เรา แต่ตอนนี้เขาเริ่มจะมีแรงแล้วครับตั้งแต่ที่เราเอาข้าวให้กิน
ดูดูทุกคนฝนเริ่มปล่อยเลยนะ ฝนปล่อยมากเลย
น้องลงดีใจไหม มาเจอน้องคนป่าแดด
วันนี้ก็มาเจอน้องคนป่าผมก็ดีใจนะ
ก็ว่า ค่อยสบายเท่าไหร่นะ
เหมือนเขามีแรงกินข้าวนะ ผมก็เห็นเขากินข้าวเราก็ดีใจนะ
ว่า น่าจะ ลงฝนนะพี่ทุกคน ดูภาพนะ
ฝนเริ่มตกแล้วคุณดู ฟ้าเนี่ยมืดตึ๊บเลยนะ ในกล้องอะสว่างไงแต่อันนี้มันไม่สว่างนะเดี๋ยว เราก็ไม่กล้าแบบ เดี๋ยวเราก็ไม่มีไฟฉายเราไม่เราไม่กล้าเดินไปส่งเขานะเพราะเดี๋ยวมันจะมีโจรป่ามาทำร้าย ดักทำร้ายเราก็ได้นะเพราะเราเราก็มากันแค่สามคนนะ คน ทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกผมสองคนนะเพื่อเป็นกำลังใจพวกผมสองคนนะเฮ้ยสามคนนะเพื่อไปทำคลิปกันต่อไป
สี่คนด้วยน้องมีคนบาท
ใช่ คนดูฟ้าเริ่มมืดละทุกคน ผมว่าเดี๋ยวก็ผมต้องพาน้องหลงกับพี่เชนกลับบ้านนะคนใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกผมสามคนนะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามพี่เชนคนหลังเขาเลยนะที่วันนี้เขาได้มากับพวกผมนะทุกคน พวกผมก็ต้องขาตัวลาพี่ๆไว้เพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ